โอเคครับต้องขอกล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้กลับมาพบกันกับผม LenG เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม LINE Gundam Wars เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้เรามาพูดถึงภารกิจอีเวนต์นะครับนกฟีนิกซ์สีทองนะครับก็ไม่ใช่ภารกิจรีนะครับก็เป็นภารกิจใหม่มั้งเหมือนเดิมแหละ <laughs> ก็เป็นภารกิจใหม่ครับก็มีการเพิ่มด่าน ulti นะครับไม่ไม่ได้เพิ่มเนี่ยแบบมีด่าน ulti ใหม่นะครับกับ unique ใหม่นะครับก็เป็นตัวมาเหมือนเหมือนเปิดมาหลอกหรือเปล่า <laughs> ว่าจะมีตู้อะไรพิเศษ แต่สำหรับเจ้าตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็นอ่าแซลมอนนะครับนาราทิพกันดั้มนะครับ ซี แพ็ค นะครับในร่างใหม่ ใช้คำนั้นนะครับเป็นสายก่อกวนนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ห้ามใช้ อี เอ็น นะครับ แล้วก็ลด อี เอ็น รัวๆเลย <laughs> เป็นตัวป่วนเหมือนกันนะครับ ก็แล้วก็มีตัว ผมคิดว่าอันนี้น่าจะตัวใหม่นะครับชิเดนจูนะครับสีเทานะครับผมประเภทโจมตีนะเพิ่ม crit damage นะครับระเบิด แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นจัสตานะครับหรือเจษดาเอาไม่ใช่ <laughs> เป็นจัสตานะครับ type พิเศษนะเรียก type อะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ก่อกวนนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ที่เหลือก็จะเป็นตัวเก่านะสำหรับอีเวนต์นี้ ก็เราจะมาพูดถึงการผ่านด่าน ulti นะครับของอีเวนต์นี้กันนะครับกับเอ็กตา ulti แล้วก็เก้าสิบเก้าสายฟ้า ซึ่งก็ไม่ได้ยากเย็นนะอย่างที่เห็นนะครับ หลักๆเนี่ยตัวใหม่ที่เป็นตัวเต็ดอย่างนาราทิพย์หรือ ซี แพ็ค เนี่ยมันก็เป็นแนวหน้าอยู่นะครับ ก็ตีไม่ยากนะ ตีแนวหน้าให้ตายเลยก็จบนะครับผม หลักๆคือมันห้ามใช้ อี เอ็น เราก็ต้องหาตัวบล็อกบล็อกป้องกัน อี เอ็น ลดมาประมาณนั้นนะครับ เพื่อให้เราใช้ท่าได้ <laughs> ไม่งั้นก็ยาว ส่วนตัวก่อกวนตัวอย่างจัสต้าก็ไม่มีอะไรนะทำให้หลับมึนงงแล้วก็ใช้ skill ไม่ได้ ก็ปวดนิดหน่อย ส่วนตัวชิดันจูสีเทาร่างใหม่ก็ผมว่าเฉยๆ ยังไม่ค่อยอะไรมาก โอเคมา test กันนะสำหรับด่าน ulti เซตทีมที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะ ก็อย่างที่บอกครับมีตัวบล็อกป้องกันนะ อี เอ็น ลดนะครับ ตัวนี้เลย ป้องกันสภาวะการใช้ อี เอ็น ไม่ได้ อันนี้ work มาก ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องมี แล้วก็มีท่าเอทนะครับ กันตายนะครับ อันนี้ผมใช้เพราะว่าผมใช้ตัวโจมตีประเภทที่เรียกว่าลุยดะหน้านะครับ อย่าง Exia Repair นะครับ <laughs> มันต้องมีนะครับ Exia Repair เราก็เป็นตัวทำ damage หลักๆเลย ใช้ท่าเอทนะครับผมโจมตีแนวหลังเดี่ยวนะครับ รุนแรงมาก แล้วก็ลด เอช พี ตัวเองด้วย เหมือนตีแลกเลือดตัวเองไปนะครับ และยังมีตัวทะลวงแนวหน้านะครับ เมื่อกี้ทะลวงแนวหลังทะลวงแนวหน้านะก็เป็นแทนซัมไลเซอร์นะครับผม ใช้ท่าแรกนะ โจมตีหน้า ฟาดอย่างเดียว นอกจากนั้นเราจะมีตัว sup นะครับ ตัว support นะครับ สนับสนุนของเราจะเป็นดีด อี เอ็น ขึ้นมา ก็คือเหมือนเพิ่ม อี เอ็น นั่นแหละ แล้วก็อันนี้ครับเพิ่ม อี เอ็น ให้เพื่อนนะ ง่ายดาย แล้วก็มีตัวเติมเลือดครับ ขาดไม่ได้นะ ผมว่าต้องมี ก็ใช้เป็นซาร่านะ เพราะว่ามันเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากตัวนี้ ส่วนดาเออไม่ใช่ส่วนโมบีอาร์เมอร์วุฒผิด ผมใช้เป็นงูเขียวนะ เพราะว่ามันมี skill โจมตีแบบ ถ้าไม่ตายทะลวง skill ลดความเสียหายนะ จริงๆจะเปลี่ยนใช้ตัวอื่นก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นตัวทำ damage หลัก ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเอาตัวนี้มา ก็โดยรวมก็ยังงงอยู่ <laughs> แต่โดยรวมก็ประมาณทีมนี้ผ่านนะครับ ก็ลุยเลยนะ ผมว่าอีเวนต์นี้ก็ ulti ไม่ยากนะ แต่ยากก็เอ็กต้า ulti นะครับผม เพราะ เก้าสิบเก้า สายฟ้านี่เหมือนหวานมากเลย ผมมีตัว Exia Repair เนี่ย <laughs> นะครับ ก็มาดูกัน เริ่มเกมมาเนี่ย เราก็ ดึง Exia Repair ลงหลังก่อนนะครับผม กันเน่า <laughs> นะครับ เพราะว่าโอกาสตายมันสูง แล้วเราก็ปล่อย auto ไปครับ มันตีไปเลย นะครับ ลดค่ามันไป เพราะเดี๋ยวมันต้องลด อี เอ็น เรานะครับ เราก็ป้องกัน อี เอ็น ก่อน นี่ไม่โดนลดแถม อี เอ็น เด้งด้วย ยังไงก็รอดนะครับ หลักๆคือเราจะโดนลด อี เอ็น นะครับผม ถ้าไม่มีตัวป้องกัน อี เอ็น รั่วเนี่ย มันจะทำให้เราเสียเปรียบมากๆ อย่างที่บอกครับ เก็บหลังครับ เก็บไปแล้วหนึ่งนะครับ หลัง ก็ชิดันจูเทานะครับ ร่างใหม่เรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเจสตานะครับ <laughs> มาครับหาย ซิลเวอร์บูเลตก็ ไปตามกันนะครับ ว่องไวนะครับ เดมโนไลเซอร์จริงๆเนี่ยก็เอ้ยแทนซัมไลเซอร์เนี่ยผมว่าก็มายืนแบบว่าเท่ๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวหลบ เป็นเรียกว่าอะไรตัวหลอก เพราะว่าถ้าศัตรูโจมตีแนวหน้ามาเนี่ยโดน แทนซัมไลเซอร์เนี่ยผมว่ามันจะไม่ทำอะไรเลยแทนซัมไลเซอร์ไม่ค่อยได้นะ โอกาสหลบมันสูงมาก ส่วนใหญ่ตีฟรีกันไป ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เรียบร้อย ผ่านแบบชิวๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็มาดูการทำ damage ก็ Exia Repair กินขาดครับ เจ็ดแสน แทนซัมนี่เรายืนเฉยๆจริงๆครับ ยืนหล่อ บอกแล้วเอามายืนหล่อนะครับตัวนี้ ฝั่งนู้น damage เนี่ยจะทำ damage ได้แค่ตัวเดียวนะ ก็คือชิดันจูซึ่งเราเก็บมันก่อนก็ มันแทบทำอะไรเราไม่ได้เลย โอเคก็ชิวๆนะ สำหรับ ulti เดี๋ยวเราไปลอง Extra Ulti ซึ่งทีมเนี่ยผมพูดตรงว่ายังไม่ได้ลอง Extra Ulti ตอนที่ผ่านผมใช้อีกรูปแบบหนึ่ง แต่เดี๋ยวเรามาลองดู ขำๆกัน ว่ารอดไหม Extra Ulti เนี่ยก็ ไม่มีอะไรมาก คล้ายๆกับ ulti นะครับ แต่จะมีก็เรียกว่าอะไร ถึกคูณสองแรงคูณสองอะไรประมาณนั้น <laughs> ก็มาดูว่าผมจะรอดไหมอืม นานๆครับจะเจอแบบด่านที่มันเล่นแบบผ่านแบบไม่เครียด ผมดึงลงหลังก่อนนะครับสำหรับ Exia Repair เราศัตรูมีเท่าเดิมนะห้าตัว ulti มาไล่เก็บนะครับ ถ้าชิดันตูเอ้ยทิดันชิดันจูเนี่ยไอสีเทาของเราเนี่ยถ้ามันใช้ท่า ulti ได้เนี่ย มันก็จะมีผลข้างเคียงอยู่พอสมควรนะเพราะว่า ulti มันผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นการเรียก ตัว Mobi Armor ของมันออกมานะมาละ เราช้าไป อาจจะมีผลในการฝังระเบิดเราหรือเปล่า นะครับมีการลด buff บางอย่างของพวกเราไปนะครับผมลดป้องกันลำแสงลดป้องกันวัตถุนะครับที่เห็นโดนโดนกันนะครับจะจะเลย ตอนนี้ซาร่าโดนห้ามใช้ skill นะ โอ้เอ็กเซียก็โดนว่ะ ชิบหาย เฮ้ยไม่เอานะล้างให้ทันนะครับ มันจะมีความเสียวๆหน่อยนึงนะสำหรับเอ็กตา ulti เพราะว่าศัตรูก็จะค่อนข้างเก่ง
命にしか終わらせられない。
ร้อยนะเอ็กเซียเราก็จะบินเล่นว่อนไปว่อนมานะทำ damage กับศัตรูหน่อย จะเห็นนะว่าศัตรูถึกถึกขึ้นนะผมคือเอาลงยากมาก
甘く見ないでよね。私だってやれるんだから。
นะครับมาตีไม่เข้า จริงๆไอ้ตัวสีดำนี่เขาเรียก Silver Bullet หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ <laughs> หรือมันมีชื่ออื่นวะ น่าจะ Silver Bullet แหละเถอะ กระสุนเงินนะครับแต่เป็นสีเทา ป๊าบป๊าบจบนะเรียบร้อยแล้ว
あなたが
ต่อไปก็จะตีแซลมอนกันนะครับเข้าไหมเข้าโอเค ไม่เยอะ โอกาสไม่ถึงสามดาวน่าจะมีนะเพราะตอนนี้มีความเสี่ยงอยู่สิบเก้าวิ ผมกลัวผมทำ damage ไอ้นกทองไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนมันกันกันไม่รู้ นั่นไงเรียบร้อยแล้วเอ็กเซียผม ทีนี้ก็ยืนหน้าแห้งกันไปนะน่าจะไม่รอดแล้วแหละตัวทำ damage หาย
迷ってなんかいられない。今は敵を落とさ
ก็รอลุ้นกันครับป๊าบป๊าบป๊าบตีไม่เข้าเลยนะ น่าจะมีการป้องกันบางอย่างนะทำให้แอบแทนซัมไลเซอร์ผมตีไม่เข้าศูนย์ศูนย์หมดเลยนะ งงมากเลย <laughs> โดนอะไรเข้าไป ตีไม่เข้าเลย อ่าเรียบร้อยนะครับยิงไม่เข้านะตอนนี้ก็หวังพึ่งได้แค่งูเขียวนะครับผม
いけない。離れて。
แต่บางทีก็เอาไม่ลงนะเพราะว่ามัน กินเวลานานไป เดี๋ยวตีไม่เข้าเลยนะครับ นี่ผมเอามาทำไมวะเนี่ยแทนซัมไลเซอร์ หา ตีไม่เข้าเลย
落ち着いて敵の動きを見れば。
เรียกได้ว่าแบบเหมือนปาดน้ำตาแบบเอามาทำไมเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย ทำ damage ไม่ได้ด้วยประเด็น โอ้โห ยิงยิงไม่เข้าไอ้เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โห เมื่อกี้เหมือนเข้ามันใช่มันทำป่าวะ เดี๋ยวต้องไปดูสรุปผลนะ เดี๋ยวผมต้องดู skill แซลมอนใหม่แล้วมันมี skill อะไรว่ามันตีไม่เข้า หรือว่าบล็อกลำแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเหรอ มันจะโกงไปนะ
甘く見ないでよね。
เพราะแทนซัมไลเซอร์เนี่ยมันโจมตีเป็นลำแสงนะ
私だってやれるんだから。
เพราะว่าเอ็กเซียมันวัตถุ งูเขียวก็เป็นสไตล์วัตถุ อาจจะใช่นะ ผมว่า อืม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 ไม่เข้าเลย รอบนี้น่าจะไม่ผ่านนะผมว่า ผมขออนุญาตกดแบบเร็วๆไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวหน่อย นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง แต่เดี๋ยวเราเอาแทนซัมออก แทนซัมโดนไป เจ็ดพันหนึ่ง คือตีเข้าแค่นั้น หมดความหวังแทนซัมเรา ศัตรูน่าจะบล็อกวัตถุได้หรือเปล่าข้อมูลบอส ป้องกันความเสียหายจากลำแสงและวัตถุ มันก็ป้องกันทั้งสองอย่างนะ แต่ทำไมตีไม่เข้าสงสัย อันนี้ผมจะใช้ตัวที่ช่วยได้เปรียบนะ ตัวนี้จะเป็นลดวัตถุศัตรู ถ้าโจมตีด้วยวัตถุก็เป็นตัวนี้น่าจะ work ถ้าลด อี เอ็น มันก็จะ แหม่งๆ แต่น่าจะสนใจนะ ผมลองลดวัตถุก่อนแล้วกันนะ ผมว่าสร้างความเสียหายได้ดีกว่า แถมโจมตีเป็นวัตถุด้วยทุกตัว ก็ ดับเบิล โอ Riser ไม่ใช่ ไอตัวนี้มัน ดับเบิล โอ Quantum นะครับ น้องขวัญตาเรานั่นเอง นะครับ ก็เป็นตัวยอดนิยมตระกูลสายวัตถุนะครับ เล่นเป็นทีม ลดป้องกันวัตถุตัวหนึ่งตีหนัก อุ้ยลืมถอยหลัง เดี๋ยวเน่านะครับมัวแต่พูด ปั๊บปั๊บปาดหน้าปาดหลังนะ มาแล้วมาแล้ว งูเขียวมาแล้ว เริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มเข้า ดึงลงไม่ลงนะ เดี๋ยวมันก็ตายเอ้า ชอบจริงๆ เจต้าเนี่ย อันติทีเดียวนะ เจต้าเราโดนอันติทีเดียวตาย น่าจะได้อยู่ทีหนึ่งงูเขียวนี่ก็เสริม damage กันไปนะครับ ช่วยตีนะทะลวงทะลวง ปั๊บปั๊บนะครับ หายวาบ
やってみせる。
โอเคครับวันนี้เหลืออีกสองตัว เวลายังได้อยู่ครับ
いけない。
ได้มากเลยไม่เข้า <laughs> เฮ้ยหมื่นกว่า ตีเข้าอยู่ นี่แหละ เสริมปุ๊บ ลดไปสองหมื่น มันน่าจะได้ skill เสริมของนกทองเหรอ แล้วนกทองตัวนี้เป็นนกทองตัวใหม่เหรอครับ มันก็ตัวเก่านะ เออแต่มันมีท่า ulti ที่ผมไม่น่าจะมีท่า ulti ของนกทองนะ เพราะผมจำได้ว่านกทองมันมีท่า ulti ไอ้ท่าเอทใหม่ แต่ผมไม่มีท่าเอทใหม่ของมัน ผมมีแต่ท่าธรรมดา โอ้คลิปนี้ก็เลยยาวนะครับว่าเพราะตีกันสองรอบ แต่โอกาสมานะครับสามดาวนี่เห็นนะครับก็ได้อยู่ ก็แทนซัมไลเซอร์ครับขึ้นบัญชีดำนะว่ามันใช้การไม่ได้ <laughs> ในด่านนี้ โอเค ด่านเมื่อกี้ก็น่าจะใช้ไม่ได้แต่ดวงเราดีหน่อยครับ คือ เอ็ก เซ Repair เราอยู่รอดแล้วจบเกมได้นะครับ คือ เอ็ก เซ Repair ครับห้ามตายครับทีมนี้ก็ความเสี่ยงสูงเหมือนกัน เพราะว่า เอ็ก เซ Repair ตัวเดียวทำ damage นะครับ ขวัญตาเป็นไงมั่งดูหน่อยสิ ขวัญตาก็พอได้นะครับ เสริมไอ้เรื่องลดป้องกันวัตถุใช้ได้ดีครับทีมแบบนี้ โอเคครับนี้เรามาต่อกันที่ เก้าสิบเก้า สายฟ้านะสำหรับภารกิจอีเวนต์นี้ ใช้ทีมเดิมเลย ไม่ต้องเปลี่ยนศัตรูดูก่อน ข้อมูลศัตรูก็ไม่มีอะไรพิเศษ มันก็ยังเป็นตัวเดิมอะผมว่าสายรอบด้าน Silver Bullet ถูกตัดออกนะครับผมเพราะว่าไม่น่าจะเอามาใช้ บอสจะเป็นชิดันจูสีเทานะร่างใหม่ เป็นตัวอยู่ประมาณแนวหลัง แต่เป็นเหยื่อของ เอ็กเซีย <laughs> เพราะมันอยู่แนวเดียวที่มันอยู่แนวเริ่มต้นโจมตีของ เอ็กเซีย เลย สบายงานนี้ เก้าสิบเก้า รอบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราเอาไงก็เอาลงนะ แต่ไม่น่าจะเร็วมากนะ เร็วไปไม่ดีครับ ลดป้องกันหนึ่งที
敵の動きを見れば。
เอ็กเซียยังครับ เอาชาร์จนานจังท่าได้ปั๊บหนึ่งสองหมื่นครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบสอง นะครับ โดนไป แปดสิบห้า หนึ่งทีเนี่ยลดไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะผมว่า สิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเลือดที่โดนไป
見ないでよね。できる。私だってやれるんだから。
กระโดดใส่ปึ้งปังหาย
迷ってなんかいられない。今は敵を落とさなきゃ。
เรียบร้อยแล้วครับ จบ <laughs> จบอย่างไว ตีทีเป็นแสนแสนเจ็ด นะครับ บอสบอกไม่ไหว <laughs> ยืนไม่ไหวนะครับ โดนไปแสนเจ็ด นะครับ ก็ damage เก้าแสน ตัวเดียวนะ เหมาไปเก้าแสนเลย โหดมาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอีเวนต์ ภารกิจนกสีทองเรา นะครับ ก็จะมีปัญหาสุดก็น่าจะเป็นด่านเอ็กตาอันติ ซึ่งจริงก็ไม่ใช่ปัญหานะผมว่า เพราะว่าเราผ่านได้ทีเดียวสามดาวก็ไม่มีใครไปเล่นต่อรอบสองรอบสามนะครับ เพราะว่าของรางวัลมันก็ เล่น ulti จะ work กว่า นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูของรางวัลที่แลกกันบ้างแล้วกันนะ เพราะเราก็คลิปที่แล้วเหมือนจะทำแต่ไม่ได้พูดในส่วนนี้ เหมือนเดิมนะก็จะมีอ่า มีแผ่นทองของนกนกทองมาด้วย เชสตาได้แผ่นทองนะครับผม แต่ไม่มีแซลมอนแผ่นทอง อืม ให้แลกนะ มันเป็นเต็ด ไม่มี โอเค แล้วก็พิมพ์เขียว เอ้แต่ไอ้นกสีทองก็เต็ดนี่หว่าทำไมมีวะ น่าสงสัยนะครับ หรือมันโดน drop มาให้เหลือไม่เต็ด เพชรนะครับ เหมือนเดิมครับ มีห้าร้อยเม็ด ไม่ใช่นะ เพชรมีให้แลกสิบเม็ดนะ พูดผิด แผ่นทองที่เหลือก็ไม่มี เออรู้สึกเหรียญตา อี เอ็กซ์ เนี่ยจะเพิ่มมาครับ เป็น ดับเบิล โอ Riser ตัว อี เอ็กซ์ ยอดนิยมนักปัจจุบันนี้ <laughs> ใช้กันเกลื่อน ก็ห้าร้อยครับ ต่อหนึ่งชิ้น แลกได้สามสิบชิ้น ก็ถือว่าแลกได้น้อยยังจำกัดอยู่นะ ยังจำกัดกันอยู่นะครับ เหรียญอื่นนี่ร้อยหนึ่งแลกได้ตั้งร้อยห้าสิบชิ้น เอ้ย หนึ่งชิ้นราคาหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ราคาหนึ่งชิ้นห้าร้อย เยี่ยมโหดกันไป นักบินพิเศษ ไม่มีใช่ไหม มีครับ อ่า ก่อสภาวะรั่วใส่ตัวแล้วก่อสภาวะหลับด้วย ไม่ค่อยจะดีมั้ง หลายๆตัวนะ อันนี้เติม อี เอ็น เนี่ยนะ เพิ่มพลัง ขับมาซีรีส์เดียวกันเท่านั้นนะครับ อี เอ็น หนึ่งร้อย เพิ่มโจมตีกับวัตถุ เพิ่มโจมตีวัตถุกับลำแสง พูดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอกาสหนึ่งร้อยครับ เพิ่ม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าวิ เยอะนะ ใช้ได้อยู่ เมื่อเริ่มต้องขับหุ่นซีรีส์เดียวเท่านั้นนะครับ เพิ่มอันนี้ก็เพิ่มเหมือนกันนะ เพิ่มลำแสงให้พวกทั้งหมดนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ลดป้องกันลำแสงนะ แต่ต้องมีนักบินซีรีส์เดียวกันสองคนขึ้นไป คือเราอ่านผ่านๆนะ ผมไม่ค่อยไปแบบโฟกัสมากนะ คือนักบินเดี๋ยวนี้ไม่ได้แบบ ใช้โฟกัสกับมันมากเลย มันออกมาเยอะเกิน เหรียญตาเรารู้สึกอนาคตอาจจะมีเลเวลสองนะ อันนี้เป็นเหรียญตาเลเวลหนึ่งเพิ่งสังเกตนะ อาจจะมีเพิ่มมาทีหลัง หลังจากที่ผมไม่ได้ใส่ใจกับมันนานมากเลย ก็โอเคครับมีประมาณนี้นะสำหรับอีเวนต์นกสีทองเราในการผ่าน เอ็กต้าแล้วก็ อี เอ็กต้า กับ เก้าสิบเก้า สายฟ้ากันก็ไปลองดูว่าใช้ทีมแบบนี้ก็ได้นะ หรือใครมีทีมดีกว่านี้ก็คอมเมนต์กันมานะครับผม สำหรับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมไปเปิดตั๋วเล่นสักใบแล้วกัน ส่วนเพชรห้าร้อยเม็ดเนี่ยผมขอเก็บไว้ก่อนนะ ตู้ที่มันน่าเปิดจริงก็เป็นตู้รวมเต็ดนี่นะ แต่ก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่ตู้รวมเต็ดเดี๋ยวนี้มันเป็นตู้ของภาควิง นะครับรวมวิง ก็ ไว้ก่อนผมผมรอดูตู้คริสต์มาสว่ามันมีอะไรแจ่มแมวหรืออาจจะทีเดียวก็ตู้ปีใหม่ดูความเสี่ยง แต่คิดว่าน่าจะเปิดที่เพชรประมาณหกร้อยกว่าเม็ดขึ้นไป ตอนนี้ผมก็อีกนิดนึงก็จะถึงหกร้อยแล้ว อยากแบบเปิดได้แผ่นทองด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ตั๋วเลือกตัวด้วยเลยทีเดียวมันได้คุ้มค่า เอานะครับเราก็โชคดีนะครับไม่มีสี่ดาวให้เปิดก็เปิดสามดาวแล้วกันว่าก่อนจากกัน ก็จากกันด้วยภาพเปิดสามดาวตัวนี้แล้วกันผมไปแล้วครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดกาชาแล้วกันครับบ๊ายบายครับ